ตีข้าม
0-0 0-0
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ผู้ที่อยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเจ้าตัวเล็กกับเจ้ายิ้มนะครับ ฝั่งคู่ต่อสู้เป็นพม่ารถถังนะครับ แล้วก็เป็นพม่าเดินสายนะครับที่ชนะเจ้าชิดบางพีน้อยที่พุทธบูชา
1-0
นั่นนะครับผ้าพวกหัวสีแดงนะครับ เป็นพม่าเดินสายผู้มากับความลึกลับนะครับ ที่สามารถเอาชนะเจ้าชิดบางพีน้อยไปที่สนามพุทธบูชาทำให้เซียนขานอกคนไทยนะครับตายเกลื่อนรอบสนาม แต่ตอนนี้อยู่ที่สนามอมตะเฟส 7ข้างในเตะข้างละ 3,000 นะครับ พม่าพวกหัวสีแดงนะครับผู้ที่ สามารถเอาชนะเจ้าชิดบางพีน้อยไปที่สนามพุทธบูชาเมื่อศุกร์ ที่แล้วนะครับ
ไอ้คนนี้เหรอ
ใช่
ที่ชนะชิดไป
ซึ่งหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ
จะเล่นกับพม่าต้องสื่อสารให้เข้าใจนะครับ
แม้กระทั่งแอดมินก็ไม่รู้จักนะครับ
ไม่ใช่ทันทีนะเสมอเป็นคนเนี่ย
เห็นลูกทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุยกันดีๆ
ลูกข้ามเขียวสะบัดข้อถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เอาละครับ อยู่ที่ตอนนี้คนไทยสู้นะครับเจ้าตัวเล็กสู้นะครับ
โอ้โหขานอกพม่าสู้ ฝั่งพม่าตัวเงินตัวนี้สู้ ไปเสียกันหลายบาทอยู่
ลูกทำ อยู่แต่ว่าลูกเสิร์ฟ ถ้ามันเสิร์ฟแล้วถ้ามันเปิดแตกคือจบ ตอนนี้ตะกร้อกินลูกเสิร์ฟไม่กินที่ลูกทำ ไอ้พม่าคนนั้นน่ะเมื่อกี้สะบัดข้อซ้ายขวาอย่างแน่นเลย แต่ว่าถ้าเขาเสิร์ฟมันกินก็คือจบ เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ทักทายคุณจิรวัฒน์นะครับคู่ในรายการหมดแล้วใช่ไหมครับป๋าหมดแล้วครับ คู่นี้เป็นคู่ที่จีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานนะครับ เอาละครับ ฝั่งพม่าสู้นะครับ ทักทายทั้ง16ท่านนะครับพม่าพวกหัวสีแดงนะครับคนที่ชนะเจ้าชิดบางพีน้อยที่สนามพุทธบูชานะครับ
0-1
ไอ้
1-0
1-0นะครับพม่านำนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสอง กระทืบไปโดนหัว เอายก กระทืบมาเรียบร้อย
เอาละครับพม่าสู้ไม่เหลือ
ไปแล้วครับพม่าเดินสายนำไปแล้ว 2-0 นะครับ พม่าพวกหัวสีแดงออกเต็มแล้วนะครับ ไม่เหมือนตอนเตะกับเจ้าชิดบางพีน้อยแล้วครับคนละเรื่องแล้วครับตอนนี้
พร้อม 2-0
2-0เอาปั่นมาตัวเลขเปิดเอาแล้ว
มาได้
ไปแล้วครับ 3-0พม่าเดินสายเจ้ารถถังเสิร์ฟปั่นมาเจ้าตัวเล็กแตก
แต้ม 3-0
3-0เอาปั่นมาอีกแล้วโอ้โหสไลด์โค้งเกือบลงนะครับ
ออก 0-3
0-3เจ้ายิ้มปับเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับปักใส่เน็ต0-3นะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจด้วยนะครับ
3-0
เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่งยกสองเจ้าตัวเล็กเฉียวไปลุยเปิดหนึ่งเจ้ายิ้มยกเข้าไปใหม่เจ้าตัวเล็กปักเข้าไป สูบยาอุดกัน
0-3
0-3นะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอาแล้วครับไล่มา1-3แล้วก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ พยายไอ้พยายไอ้
1-3
1-3นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมที่เพิ่งเสิร์ฟแม่เขาคุยอยู่เอาไหมใจเย็น ใจเย็นก่อน
3-1
3-1พม่าปั่นมาอีกแล้วเจ้ายิ้มเปิดหลังเท้ายกเข้าไปเจ้าเล็กปักเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห
เบิ้งกันได้ไหมนักกีฬาเบิ้งกันได้ไหม
1-3
เอาเลขตัวเล็กเอาเลข เอามาพันหนึ่งเด้อ
ฮะเอามาหนึ่งบ่อันนี้สี่อันนี้สี่อันนี้สองเด้อ เอาเปิดหนึ่งเอายกปักเข้าไป โอ้ เอายากด้วย เอาแล้วครับ
อาจารย์ลบแน่เจ้า
อยู่ที่พม่าเดินสายจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ3-1เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่ง
3-1 มาได้แต้ม
เอาแล้วครับ
4-1
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
มาได้แต้ม
เอาละครับเราเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อนะครับ พม่าเดินสายนะครับเจ้ารถถัง กับพม่าหัวรีโมทนะครับที่เอาชนะเจ้าชิดบางพีน้อยที่สนามพุทธบูชา วันนั้นใส่เสื้อขาวนะครับวันนี้ใส่เสื้อสีเทา
5-1
5-1นะครับเจ้ารถถังปั่นมาอีกแล้วตัวเล็กเปิด
มาได้แต้ม้
โอ นะครับเจ้า พม่ารถถังเสิร์ฟปั่นมาไปแล้วครับ6-1
6-1
เอาปั่นมาอีกแล้วโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ทักทายคุณธีรพงศ์นะครับบอกตัวเล็กอย่าเปิดหัวเปิดเท้าเอา ลูกเสิร์ฟของเจ้ายิ้มต้องมานะครับ
สื่อสารไม่เข้าใจเลย แต้ม1-6
1-6แล้วครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปเรียบร้อย ทักทายคุณนกกดนะครับแตกลูกๆเลยนะครับ ใช่ครับพม่านี้ปั่นดีเหลือเกินนะครับฝั่งเจ้าพม่ารถถังนะครับ ไปอาละวาดที่เพชรเกษม68มาแล้วนะครับเจ้าพม่าคนนี้
6-1
6-1เอาปั่นมาอีกแล้วไม่ข้ามเอาแล้วครับลูกปั่นไม่ทำงานนะครับ
1-6
เอาเปิดหนึ่งยกหัวปักเข้าไป
6-1
6-1เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่ง ยกหัว ปักเข้าไปเรียบร้อยไปแล้วครับ7-1
7-1
เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหัว เอายกเจ้าตัวเล็กปาดไปโดนเกี่ยว เปิดหัวปักเข้าไป โอ้โหแล้วครับ พม่าคนที่ชนะเจ้าชิดบางพีออกลูกทำแล้วครับ โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ วันนี้เจ้าชิดบางพีน้อยขอแก้ด้วยนะครับ ขอแก้กับคนที่ชนะเจ้าชิดที่สนามพุทธบูชา วันนี้เจอกันที่สนามเฟส 7แน่นอนนะครับ พม่าเดินสายกับเจ้าชิดบางพีน้อยเตะในเหลี่ยม ไหนยังไม่ทราบนะครับแต่ต้องรอติดตามนะครับ
8-1
เอาเปิดหนึ่งยกสองเอาเจ้าตัวเล็กเขียวไปเรียบร้อยดี
ปล่อยไปพูดเลยไม่ต้องไปเปิดมึงตัวเล็ก มึงไปบีบเสียนให้มัน ยิ้มเอาเลยแต่มันปั้นไปนานน่ะ ไม่ต้องเปิดเลยแต่ก็
1-8
ใช่พม่าที่ต่อให้พี่เหลือ7แต้มหรือเปล่าใช่มั้งครับคนเดียวกันที่เตะเพชรเกษม68เอาเปิดหัวปักเข้าไปเรียบร้อย
ตัวเล็ก
ตอนนี้สนามอมตะเฟส 7นะครับโดนพม่าล้อมรอบไปหมดแล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ
8-1
เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่งยกสองยกโหลนเปล่าเอาเจ้าตัวเล็กปาดออก ปาดเข้าป่าเขาดงนะครับ
9-1
9-1นะครับ เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่งยกสองเข้าป่าเข้าดงออกข้างสนามไปแล้วครับ 10-1ครับ
10-1
เอาปั่นมาเปิดหนึ่ง ยกสองยกห่างตัวเล็กเตะโอ้โหยังลง ท้ายขอดนะครับ จันทบุรีชัดเจนนะครับทักทายคุณอนันต์นะครับ คุณอนันต์ยงทองนะครับโอ้ไปต้องหลับต้องนอนกันนะครับแต่ก็
1-10
มีดีที่ไหน เราไลฟ์สดให้ดูนะครับเป็นเกมกีฬาเท่านั้นโอ้โหโดนพวงสวรรค์นะครับ ทักทายคุณจิรวัฒน์นะครับ
2-10
2-10ห่างกัน8แต้มนะครับเจ้ายิ้มเสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ยาวๆไปครับแต่ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับ เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับ
10-2
เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหนึ่งยกสองเอาเตาเล็กปักเข้าไป เตะได้เตะไปนะครับนักกีฬาแอดมินก็ไหลอย่างเดียว
คนดูเยอะไหม
44ตอนนี้มันตี 3อ่ะ
2-10
ตี 3คนเขาไปดู40กว่าคน เอาเจ้ายิ้มเสิร์ฟไปเปิดหัว เอาวิ่ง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 ถอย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 โอ้โหกองเชียร์ก็ไม่ถอยนะครับไม่รู้จะถอยไปทางไหน ใช่คุณอนันต์บอกว่าปักเข้าให้นะครับ
กลับกรุงเทพแล้วบ่
กรุงเทพแค่ปากซอย
3-10
บ่ง่วงบ่พอเมื่อ
เปิดหัว ยกหัว กระทืบมาเรียบร้อย
นักแต่ว่า
วันนั้นที่เด็กกับเจ้าชิดบางพีนะครับ คนใส่ผ้าโพกสีแดงนะครับ แล้วแลกค่าหัวกับโรเบิร์ตก็คนนี้นะครับ
ให้ก็บักยักสอง
10-3
นักก็บักยัก
นักก็บักยักคนละล่ะ
ปั่นเข้ามาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าตัวเล็กว่าไงปักเข้าป่าเข้าโดงเตะใส่เน็ตเราแล้วครับ ถือว่าห่างเลยครับตอนนี้โดนมาม่าปั่นมานะครับ
11-3
11-3เอาปั่นมาอีกแล้วไม่ข้าม
3-11
3-11นะครับเจ้ายิ้มจะเป็นฝ่ายส่งลูกไปเสิร์ฟไป สนามอมตะนครเฟส 7นะครับโดนพม่าล้อมไว้ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตอน เจ้าคอบบางพีได้กี่แต้มนะ
ได้เอาสอง
ได้ 3แต้ม
11-3
ครบได้3แต้ม
เจ้าคอบแพ้เจ้ารถถังไปนะครับได้ 3-4 แต้มนะครับ
ได้4แต้มได้4แต้ม
ได้4แต้มนะครับเจ้าคอบบางพีนะครับ
เจ้าคิดชนะเจ้าครอบแพ้
เจ้าชิดเอาชนะเจ้ารถถังไป2เซตนะครับ แต่เจ้าคอปแพ้เจ้ารถถังไปนะครับ
ก็เหยื่อต่อไปคือเจ้าตัวเล็ก
ตอนนี้เจ้าตัวเล็กกับเจ้ายิ้มกำลังจะโดนเจ้ารถถังนะครับปั่นประสาทนะครับ ปั่นมาอีกแล้วเจ้ายิ้มเปิดแตก จบเกมนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ